บอกรักแม่แอนหน่อย แล้วแม่แอนรักเชียร์หรือเปล่าคะ
ไม่ชอบจริงๆที่เธอมีคนมากมายมาทัก
แอนแกนแรงมากนะคะตอนนี้
ไม่ชอบเลยเวลามีใครชมเธอน่ารัก
ทำไมพูดอย่างเงี้ย แอนแกนเชียร์ได้ไหมอะเราสามคนได้ไหมอะ
ทำเป็นแค่คิดว่าพี่ใช่ แค่มองก็รู้ว่าไม่ใช่แต่ว่าตัวฉันแค่เพื่อนเท่านั้นไม่มีสิทธิ์พูดอะไร
นี่ค่ะกำลังใจอยู่นี่ค่ะ
เธออยู่ใกล้เธอเท่าไร
อุ้ยทำไมจุกนิดเดียวอ่ะเดี๋ยวกลัวเลอะแก้ม
ก็ได้แค่ขอยังไหม Status ของเราแค่เพื่อนสนิทฉันเข้าใจ
เดี๋ยวกลัวเลอะแก้มจริงๆ เชียร์แอบชอบคนหนึ่งอยู่เขาเกิดวันที่
ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์
14 ตุลาคม 2514 เขาเป็นคู่จิ้นกับเชียร์เชียร์หลงรักเขามากๆ
ถ้าจะหึงก็คงจะผิด เอาหอมแค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
อยากจะบอกเขาว่า ที่ก็พอรักสี่เหลี่ยมนะคะ
ฝากหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล
สำลักความหวานไปเลย
ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ